เอ้ากูตกกูตก ยังไม่หงายยังไม่หงาย วันนี้มีพี่ๆอุดหนุนบัตรไลฟ์สด stream ไลฟ์สดเราเยอะมากๆเลยขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างสิงห์เรคคอร์ด อี พี ที่หกเดินทางมาสู่ อี พี ที่หกแล้วนะ เก่งทุกคนเลยขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่อุดหนุนบัตรสิงห์เรคคอร์ดเราในวันนี้ งานชิ้นที่พวกเราตั้งใจทำมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ ตั้งใจและใช้เวลาทำ ถามว่านานไหมมันก็ ถือว่าไม่ไม่นานมากก็พอสมควร แต่ทุกคนล้วน ตั้งใจและทำให้งานออกมาดีมากที่สุดเลยครับ เก่งทุกคนเลยขอบคุณครับ หิวเลย เรากินทีเดียวตอนมันหายร้อนนะ น้องต้าก็กลับบ้านไปแล้วเหลือไปอยู่บ้านแค่คนเดียว เผือกไม่เป็นอร่อย ขอบคุณครับ ไปไปนั่งดูตอนเขาทำอ่ะ คือมันทำยากมากแต่ละกระบวนการ กว่าจะทำได้แต่ละอย่าง สุดยอด ร้านคุณยายเพลิน เสียงเหมือนฝนตกฝนตกครับ สั่งไปแล้วนะ รอส่งค่ะ ขอบคุณครับ กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน ตามจริง ธุรกิจของคุณยายเพลินมันจะค่อยๆไปเรื่อยๆครับ เหมือนว่า อ่า ในซองมันมันจะมีน้ำมันอยู่ใช่ไหมเห็นเยิ้มๆกันนะ มาขอให้ซื้อเครื่องสลัดน้ำมันให้ ไปก็เลยว่า ธุรกิจคุณเพลินเนี่ยเขาจะไม่ลงทุนอะไรเลยเหรอเขาได้กำไรไปหรือเปล่า ก็ ก็ทำทำพอแต่มันมันมันได้ขาย ให้พี่ๆลองได้กินได้ชิม ก็เลยอยากให้ลงทุนเครื่องสลัดน้ำมันให้น้อย ไปก็เลย อ้าว กลัวผีใช่ไหมผมไม่ไปไม่เคยกลัวผี ปันจีภูมิหล่อเท่มากเลย มีของรางวัลที่จะแจกอีกเยอะแยะเลยนะครับ ล็อกรถปิดประตูเรียบร้อยแล้ว อยากให้มีภาคต่อต้องรอดูครับต้องรอดู แก้มเปื้อนเลย ไม่เปื้อน อยากได้สติกเกอร์เดี๋ยวรอดูกิจกรรมต่อไปนะครับมันจะมี รูปภาพที่เหลืออีกเยอะมากเลย รูปภาพที่เราปริ้นมาใหม่ ประมาณเกือบยี่สิบแผ่นเดี๋ยวเรามีกิจกรรมเล่นอีกนะครับ ผมอยาก ตามจริง อยากให้ได้ทุกคน แต่มันส่งไปยาก หันตีเทงมากขอบคุณมากๆครับ ภาคต่อขอพี่นุกฟื้นได้ไหม <laughs> ต้องรอดูนะ เยอะมากเลยยี่สิบแผ่น มันเป็นแบบ limited ตามจริงมันมีเยอะนะเดี๋ยวไปให้ดู อันนี้คือมีอยู่ไม่กี่แผ่น นะครับอันนี้เป็น limited มากอันนี้ limited มากอันนี้ที่ติดหลังรถไปตัวล่าสุด อันนี้แผ่นเล็ก อันนี้แผ่นใหญ่ นี่ เท่มากอันนี้สติกเกอร์ทุกแผ่นจะเป็นแบบด้าน แบบด้านทั้งหมดอุ้ยตก อุ้ยตก นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็มี เยอะแยะมากมาย อันนี้ลายสไตล์ลายสไตล์เรา แดมนี่เยอะแยะ อันนี้เป็นสิ่งเรคคอร์ดแบบด้านเหมือนกัน อืม อันนี้แบบแผ่นใหญ่ก็มีชั้นขวา อืมตก อืมตก แล้วที่สำหรับติดสติกเกอร์มอเตอร์ไซค์ เป็นแบบนี้ เห็นเงาลางๆไหม แล้วก็จะมี ชนะภา ปลายตรงนี้ วันน้อยน่ารัก อืมเพราะว่า ถ้าเป็นรูปใหญ่ๆจะเป็นอืม ตัวนี้ ต้องรอรับชมครับ ก็ยินดีกับผู้โชคดีในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีการแจกอีกในกลุ่มอีกนะทุกคน แจกแน่นอนนะครับ ไม่ปล้นนะ ใครจะมาปล้น ดื้อ เดี๋ยวเจอ คือว่าขายก็คือ <laughs> เสียงปั๊มน้ำได้ไงอ่ะ ผมอยู่บ้านคนเดียว มันก็จะเป็นน้ำไหลเฉยๆแหละ กระตุกเหรอ ทำไมปั๊มน้ำไม่เป็นไร มันเป็นปั๊มน้ำอย่างนี้แหละ น้ำบาดาล ตอบทุกคำถามแต่ชวดคืออะไร ไอ้เก็บไว้ในห้องนอน ไม่ให้ใครทั้งนั้น ใครยืนอยู่ข้างหลัง ไม่มีอยู่บ้านคนเดียว ไอ้ตามซักผ้าไว้มาเอาผ้ากลับบ้านเรียงเนี่ย ไอ้ต้าตื่นตั้งแต่สี่เอห้า ส่วนคือผ้า กากเพชรเหรอ ไม่ มันเป็นที่อันนั้นไง ที่เขายิงปุ้งลงอะ ขอนแก่นฝนตกทั้งวันเลยอ่ะวันนี้ ศาลเจ้าพ่อสิงห์ ศาลเจ้าพ่อสิงห์ก็หาให้ไม่ได้นะ อืม เพราะว่าป๊ายปายโอริโอ้สั่งทำเอง วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนบัตรสิงห์เรคคอร์ดนะครับ กับกล้องหน้านาฬิกาสลับเลย ตีหนึ่งแล้ว พรุ่งนี้ตรวจโควิดครับ ไม่ใช่วันหวยออกพรุ่งนี้ตรวจโควิด ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดในวันนี้เดี๋ยวขอสมสมนาคุณจัดส่งทุกคนแน่นอนครับส่วนสติกเกอร์เดี๋ยวจะไว้แจกรอบต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน ใกล้จะตีหนึ่งแล้วเดี๋ยวขอไปอาบน้ำกันนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับบ๊ายบาย